เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่นะคะร้านนี้เขามีทีเด็ดอยู่ที่วัตถุดิบน้ำซุปน้ำจิ้มค่ะแถมยังเป็นบุฟเฟ่ต์199 บาทราคาเดียวไม่บวกเพิ่มอีกด้วยค่ะ
ได้ฤกษ์เปิดร้านกันอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 8 เดือน 8 ที่ผ่านมานะคะสำหรับชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่ค่ะร้านนี้เรียกได้ว่าสายชาบูห้ามพลาดเพราะว่าของเขาเป็นบุฟเฟ่ต์199 บาทราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มทานได้ 90 นาทีพิกัดร้านตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครซอย 15 นะคะซึ่งอยู่ติดกับ CJ ซึ่งบรรยากาศการเปิดร้านในวันแรกก็ได้มีลูกค้ามาอุดหนุนกันแน่นร้านทีเดียวค่ะพี่บอสสุรสิทธิ์นาชาวันอายุ 38 ปีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่ก็ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านชาบูซึ่งจากเดิมนั้นทางครอบครัวได้มีโรงงานผลิตวัตถุดิบชาบูหมูกระทะส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้วโดยมีความคิดกันว่าอยากให้ลูกค้ารายย่อยและลูกค้าทั่วไปได้ชิมวัตถุดิบของทางเราที่ผลิตเองและหากถามว่าทำไมถึงกล้าทำราคา 199 บาทซึ่งตนเองและพี่ๆหุ้นส่วนร้านนะคะอยากให้กลุ่มคนโรงงานเด็กผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีทุนทรัพย์จำกัดได้ทานชาบูซึ่งปกตินั้นการทานชาบูทั่วไปส่วนใหญ่จะอยู่ในราคา 200 บาทขึ้นไปจึงอยากให้คนทุกกลุ่มสามารถทานชาบูได้ในราคา 199 บาท
จุดกำเนิดตอนแรกใช่ไหมครับที่เราจะมา ตั้งร้านชาบูก่อนก็คือต่อปกติของเราจะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน วัตถุดิบชาบูหมูกระทะส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งเราอยู่ในบริษัทของโรงงานชื่อว่าโรงงานมาริวันอินเตอร์ฟู้ดนะครับอยู่ที่โกกากบ้านเรานี่เอง ก็เป็นจุดกำเนิดที่เราอยากจะ มีการให้ลูกค้ารายย่อย หรือว่าลูกค้าทั่วไปได้สามารถที่จะชิมวัตถุดิบของเรา แล้วก็เหมือนวัตถุดิบพวกหมูพวกเนื้อ แล้ววัตถุดิบทุกอย่างที่เราส่งออกทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นสาเหตุในการก่อตั้งร้านนี้นะครับ จริงๆ ราคา 199 บาทในความคิดของเราคือ เราอยากให้ทุกกลุ่ม ทุกแรงงานคนใช้แรงงาน เด็กผู้ใหญ่ คนที่อาจมีทุนทรัพย์น้อย ซึ่งอยากมีการทานชาบู ซึ่งปกติถ้าเป็นอนาคตทุกวันนี้ใช่ไหมครับ การทานชาบูราคาจะต้องอยู่ที่ประมาณ 200 อัพ แต่เราอยากให้ทุกคนกลุ่มคนโรงงาน กลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนทุกคนสามารถทานในราคานี้ได้นะครับผม
และเมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามนะคะว่าทำไมถึงเลือก location มาตั้งร้านอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร พี่บอสบอกว่าในนิคมอุตสาหกรรมเป็นแหล่งที่มีทั้งกลุ่มคนโรงงาน กลุ่มคนที่อยู่พักอาศัย ซึ่งในนิคมก็มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยค่ะ ส่วนจุดเด่นของชาบูฮ่องเต้นะคะ อยู่ที่เนื้อวัวริบอายสไลด์ 3 ชั้นสไลด์ สันคอหมูสไลด์ สันนอกหมูสไลด์ และวัตถุดิบซีฟู้ดของทานเล่นของหวานอีกมากมาย และน้ำจิ้มนะคะที่เป็นเอกลักษณ์จะเป็นน้ำจิ้มชาบู และทีเด็ดใครมากินต้องห้ามพลาดค่ะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านถึงใจ ใช้มะนาวแท้สดๆค่ะ ที่นี่จะไม่ใช้น้ำมะนาวขวดนะคะ น้ำซุปที่นี่นะคะก็จะมีทั้งน้ำซุปชาบูน้ำใส ซุปน้ำดำ และซุปหม่าล่าค่ะ ส่วนเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของทางร้านก็คือมีเครื่องสไลด์หมูและเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร และสามารถสไลด์ชิ้นส่วนของเนื้อหมูเนื้อวัว 1 นาทีนะคะ สามารถสไลด์ได้ถึง 300 ชิ้นค่ะ เพราะว่าอยากให้ทันต่อการบริโภคของทางลูกค้า
จริงๆในนิคมอุตสาหกรรมมันเป็นแหล่งที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มคนโรงงาน กลุ่มคนที่อยู่พักอาศัยนะครับ ถึงจะอยู่ห่างไกลตัวจังหวัดหน่อย แต่เรายังคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการอยู่อาศัยจริง คนก็ที่นี่ก็จำนวนไม่น้อย จุดเด่นของเราคือจะอยู่ที่ตัวเนื้อหมูและก็เนื้อวัวนะครับ คือถ้าเป็นเนื้อวัวของเราจะเป็นเนื้อวัวลิปอาย เป็นเนื้อวัวแท้นะครับ ก็คือเป็นทางโรงงานเราสไลด์เอง แล้วก็เป็นส่วนของเนื้อหมูเป็นเนื้อหมูเกรด A ที่เราคัดแล้วนะครับ น้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มของเราเอกลักษณ์ของเราเองครับ ของเราจะเป็นน้ำจิ้มในส่วนของน้ำจิ้มชาบู มันเป็นสูตรของโรงงานเราเอง แล้วก็จุดเด่นของเราอยากให้ชิมในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ด จะมีการรสจัดรสเด็ด ตอนนี้วัตถุดิบของเราขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 24 ชนิดครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาเสริมเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีช่วงเทศกาลของเป็นเนื้อริบอาย เนื้อออสเตรเลีย แล้วก็เนื้อเสือ เราจะมีการปรับเปลี่ยนตามเป็นช่วงเวลานะครับ
และในช่วงนี้ซึ่งเป็นเดือนเปิดร้านทางชาบูฮ่องเต้ค่ะ ก็มีโปรโมชั่นทานนาทีละ 3 บาท ซึ่งก็แล้วแต่ลูกค้านะคะจะทานกี่นาทีก็จ่ายตามจริงตามที่ลูกค้าอิ่มค่ะ ซึ่งโปรนี้ใช้ได้ในเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะ ลูกค้าที่ทานที่ร้านให้เขียนชื่อเบอร์โทรเพื่อลุ้นรับจี้ทองคำแท้และลาบูบู สงวนสิทธิ์นะคะตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะทั้งนี้ทางด้านพี่บอสก็ขอฝากร้านชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวสมุทรสาคร จ่ายเพียงท่านละ 199 บาท ไม่มีบวกเพิ่ม ร้านเปิดบริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ย้ำนะคะพิกัดอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมซอย 15 อยู่ติดกับ CJ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่เพจนะคะ ชาบูฮ่องเต้บุฟเฟ่ค่ะ
ร้านเรานะครับตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรมซอย 15 นะครับ เปิดทำการ 9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มทุกวันนะครับ ไม่มีวันปิดนะครับผม อยากเชิญชวนนะครับให้ทุกคนได้มาลองทานนะครับเราเปิดโปรราคา 199 บาท เพื่ออยากให้ทุกคนทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัย และก็กลุ่มโรงงานทุกกลุ่ม สามารถจับต้องราคานี้ได้ อยากให้ทานทุกคน อยากให้มีการลิ้มลองรสชาติของวัตถุดิบของเรา เราคัดทุกอย่างเกรด A ให้ลูกค้าอยู่แล้ว น้ำจิ้มน้ำซุปทุกอย่างแล้วก็ของเราจะมีเอกลักษณ์คือของเราจะมีเครื่องสไลด์ หมูสไลด์เนื้อเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาของ ร้านชาบูไม่มีใครลงเหมือนของเรา เครื่องของเราเป็นเครื่องใหญ่ มูลค่าประมาณ 700,000 บาท เราจะสามารถสไลด์ชิ้นส่วนของหมูเนื้อวัว 1 นาทีได้ 300 ชิ้น เราอยากให้มันทันต่อการบริโภคของลูกค้า นะครับ